เจ้าหน้าที่ FBI เนี่ยคุ้นเคยกับหลักการนี้ดีนะครับ พวกเขาจะรู้ได้ทันทีเมื่อมีคนแจ้งความเท็จว่ารถถูกขโมย เพราะว่าคนพวกนั้นมักเรียกรถว่ารถคันนั้น หรือรถคันนี้แทนที่จะเป็นรถของฉัน การใช้สรรพนามที่เป็นบุคคลที่หนึ่งนะครับ เช่นฉันผมอะไรเงี้ยนะฮะแสดงว่าคนคนนั้นเนี่ยมุ่งมั่นแล้วก็มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองพูด ยกตัวอย่างเช่นคำชมนะครับ ผู้หญิงที่พูดจากใจจริงมักใช้สรรพนามเป็นบุคคลที่หนึ่งนะครับ เช่น ฉันชอบการนำเสนอของคุณจริง ๆ แต่คนที่มาประจบประแจงเนี่ยมักจะพูดทำนองว่านำเสนอได้ดีนะอ่าหรือว่าดูเหมือนจะทำการบ้านมาเยอะนะคะอะไรประมาณนี้นะครับ ในกรณีหลังเนี่ยเราจะเห็นว่าคนนั้นได้พยายามถอดตัวเองออกจากประโยคไปแล้ว ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ Conflict Resolution Masterclass for Team Performance หลักสูตรจาก Mission Academy ที่ออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องคนโดยเฉพาะ เปลี่ยนความขัดแย้งให้เป็นโอกาส พัฒนาอย่างก้าวกระโดด หากใครสนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ที่เว็บไซต์ของ Mission To The Moon ครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เราอยู่กับ ตอนสรุปหนังสือนะครับ หนังสือเล่มของเราในวันนี้เนี่ยชื่อว่า Mind Reader จิตวิทยาอ่านใจคนขั้นสุดโดย David J. Lieberman นะฮะ ผู้เขียนเนี่ยคุณ David Lieberman เนี่ยเขาเป็นนักจิตบำบัดนะครับแล้วก็เขียนหนังสือ bestseller ของ New York Times มาหลายเล่มแล้วนะฮะแล้วก็เคย ฝึกอบรมนะฮะเป็นคนอบรมเรื่องจิตวิทยาการจับโกหกให้แก่หน่วยงานอย่าง ซี ไอ เอ FBI เอ็น เอส เอ รวมถึงสอนนักเจรจาต่อรองของรัฐบาล รวมไปถึงผู้บริหารระดับสูงของ Fortune ร้อยด้วยนะฮะก็เป็นคนที่เชี่ยวชาญแหละด้าน การใช้จิตวิทยาในการอ่านใจคนนะครับ ซึ่งหนังสือที่เกี่ยวข้องกับจิตวิทยาเนี่ยก็เป็นหนังสือที่ผมค่อนข้างจะสนใจในช่วงหลังๆมานี้เยอะนะครับ เราก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นศาสตร์ด้านที่ผมสนใจมากที่สุดในช่วงนี้เลยก็ว่าได้นะครับหนังสือเล่มนี้โดยภาพรวมเนี่ยเขาอธิบายเกี่ยวกับวิธีการอ่านแล้วก็เข้าใจคนนะครับเน้นที่การเข้าใจบริบทของสถานการณ์นะครับการตีความ สิ่งที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นภาษาพูดภาษากายอะไรแบบนี้นะครับการประเมินความซื่อสัตย์ของบุคคลนะครับโดยใช้งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์แล้วก็เทคนิคที่เรามาใช้งานได้จริง เพื่อเพิ่มความสามารถในการสื่อสารและความเข้าใจในตัวผู้อื่นมากขึ้นลองจินตนาการดูก็ได้ครับว่าถ้าเกิดว่าคุณสามารถอ่านใจคนได้เนี่ยนะครับความสามารถนี้น่าจะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นเยอะมากเลยถูกไหมฮะแต่ว่าความสามารถอ่านใจแบบในหนังอ่ะคงไม่มีแต่แม้เราไม่มีพลังจิตเนี่ยเราเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์ผ่านการสังเกตได้แล้วต้องบอกว่าผลของมันเนี่ยใกล้เคียงไม่แพ้กับพลังวิเศษเลยก็ว่าได้ถ้าเราฝึกบ่อยๆนะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาได้ให้ไอเดียของการทำความเข้าใจกับคนแล้วก็ มองสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังพฤติกรรมบางอย่างเนี่ยนะครับไว้ในสี่แนวคิดนะฮะแนวคิดที่หนึ่งก็คือว่าต้องมองสิ่งที่คนเราคิดจริงๆให้ออกหนังสือเล่มนี้กล่าวว่าการสังเกตอย่างใกล้ชิดทั้งในสิ่งที่คนคนหนึ่งพูดและวิธีการที่เขาพูดจะสามารถเผยให้เห็นถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงในความคิดของพวกเขาได้หนึ่งในสิ่งที่ทำให้เราอ่านใจคนได้คือการใช้สรรพนามในแง่จิตวิทยาภาษาศาสตร์เนี่ยสรรพนามสามารถบอกได้ว่าคนนั้นๆกำลังพยายามแยกตัวออกจากคำพูดของเขาหรือไม่นะครับเหมือนกับคนโกหกแบบไม่มีชั้นเชิงก็จะหลบตา เวลารู้สึกผิดนะครับในทางตรงกันข้ามการสบตาแล้วรู้สึก ทำให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเนี่ยนะฮะก็จะเป็นการที่ทำให้รู้สึกว่าเออคนนั้นไม่ได้โกหกคนที่พูดไม่จริงมักจะสร้างระยะห่างระหว่างคำพูดของตัวเองกับตัวของเขาเอง นะฮะโดยไม่รู้ตัว คือมีมีการถอยห่างออกจากคำพูดนั้นนะครับไม่ไม่พยายามเป็นเจ้าของคำพูดนั้นๆเพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเซนส์ดีเวลาเหมือนคนใครจะโกหกเราเนี่ยนะฮะบางทีคุณอาจจะไปมีความช่างสังเกตข้อนี้อยู่แล้วก็ได้คือคุณเห็นรู้สึกว่าบทสนทนามันแปลกไปมันมีการทิ้งระยะห่าง ระหว่างตัวบทสนทนาและ คนพูดนะครับหรือเนี่ยอาจจะหลบตามีท่าทีแปลกๆก็เป็นไปได้ยกตัวอย่างของสรรพนาม การใช้สรรพนามที่เป็นบุคคลที่หนึ่งนะครับเช่นฉันผมอะไรเงี้ยนะฮะแสดงว่าคนคนนั้นเนี่ยมุ่งมั่นแล้วก็มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองพูด ส่วนการละเว้นสรรพนามเหล่านี้เนี่ยอาจจะบ่งบอกว่าเขาลังเลที่จะยอมรับความเป็นเจ้าของคำพูดของตัวเองยกตัวอย่างเช่นคำชมนะครับผู้หญิงที่พูดจากใจจริงมักใช้สรรพนามเป็นบุคคลที่หนึ่งนะครับเช่นฉันชอบการนำเสนอของคุณจริงๆแต่คนที่มาประจบประแจงเนี่ยมักจะพูดทำนองว่านำเสนอได้ดีนะอ่าหรือว่าดูเหมือนจะทำการบ้านมาเยอะนะคะอะไรประมาณนี้นะครับ ในกรณีหลังเนี่ยเราจะเห็นว่าคนนั้นได้พยายามถอดตัวเองออกจากประโยคไปแล้วผมไปลองสังเกตดูเนี่ย เออมีคนพูดแบบสองแบบนี้จริงๆแล้วแบบแรกฟังดูหนักแน่นกว่าเยอะเลยเจ้าหน้าที่ FBI เนี่ยคุ้นเคยกับหลักการนี้ดีนะครับพวกเขาจะรู้ได้ทันทีเมื่อมีคนแจ้งความเท็จว่ารถถูกขโมยเพราะว่าคนพวกนั้นมักเรียกรถว่ารถคันนั้นหรือรถคันนี้แทนที่จะเป็นรถของฉันนะแบบนี้เป็นต้นนะครับ แนวคิดนี้ยังนำไปใช้ในโลกธุรกิจได้ด้วยนะครับบริษัทที่พนักงานเรียกที่ทำงานว่าบริษัทนั้นแทนที่จะเป็นบริษัทของเราเนี่ยมักจะมีขวัญกำลังใจต่ำและอัตราการลาออกหรือว่า turnover ที่สูงนะครับแม้แต่ในวงการกีฬาก็เหมือนกันนะก็เห็นปรากฏการณ์นี้ได้แฟนบอลที่ไม่จริงจัง มักจะพูดว่าเราชนะ เมื่อทีมชนะแต่จะพูดว่าพวกเขาแพ้เมื่อทีมแพ้แบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่ไม่ใช่คำว่าเราแพ้อย่างเงี้ยโดยทั่วไปคำว่าเรามักถูกใช้ในสิ่งที่เป็นด้านบวกเท่านั้นนะครับอย่างไรก็ตามเราไม่สามารถตัดสินความซื่อสัตย์ของคนได้จากประโยคเพียงประโยคเดียวการใช้สรรพนามก็เป็นเพียงหนึ่งในเครื่องมือเท่านั้นที่เราสามารถ นำมาใช้อ่านใจคนได้นะครับลองสังเกตดูว่า ครั้งต่อไปที่มีสรรพนามที่เป็นบุคคลที่หนึ่งแทนเจ้าตัวเจ้าของคำพูดเนี่ยนะฮะมันช่วยให้เรื่องนั้นน่ะมันมันดูน่าเชื่อถือมากขึ้นจริงหรือเปล่าจริงๆคุณสามารถเอาหลักการนี้ ไปใช้กับการนำเสนอของตัวเองก็ได้เนาะเวลาเราพูดเนี่ยควรจะมีสรรพนามบุคคลที่หนึ่งนะฮะ อยู่เสมอข้อที่สองคือศิลปะแห่งการอ่านกลลวงนะครับซุนวูเนี่ยได้เขียนไว้ในหนังสือ The Art of War สรุปแก่นของกลลวงไว้ว่า หากแข็งแกร่งจงแสดงออกว่าอ่อนแอ หากคล่องแคล่วจงแสดงออกว่าเชื่องช้า หากอยู่ใกล้จงแสดงออกว่าอยู่ไกลหากอยู่ไกลจงแสดงออกว่าอยู่ใกล้เมื่อคนคนหนึ่งกำลังใช้กลลวงกับคุณเนี่ยนะครับเขาจะพยายามทำให้คุณประทับใจเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ต้องการ ในทางตรงกันข้ามคนที่จริงใจจะไม่สนใจว่าตนเองจะดูเป็นอย่างไรในสายตาคนอื่นเพราะพวกเขาไม่ได้กังวลกับภาพลักษณ์ตัวเอง คู่สนทนาที่หลอกลวงจะมุ่งเน้นไปที่ความประทับใจของผู้อื่นแต่เพียงอย่างเดียว และทุ่มเทอย่างมากในการนำเสนอภาพลักษณ์บางอย่าง call center scammer อะไรเนี่ยนะฮะหลายคนก็เล่นมุกนี้เยอะนะฮะ ตัวอย่างจากโลกของโป๊กเกอร์ละกันนักพนันที่กำลัง สร้างกลลวงจะพยายามแสดงออกว่าเฮ้ยไพ่ฉันดีมากนี่คือบลัฟใช่ไหมน่าดีใจจริงๆนะครับในขณะที่คนที่มีไพ่ที่ดีจริงมักจะพยายามแสดงออกว่าไพ่ของตัวเองไม่ค่อยดีนะฮะคนที่ใช้กลลวงมักจะแสดงออกมากเกินไปดังนั้นคุณสามารถเปิดโปงกลลวงได้ทันที โดยสังเกตว่าใครมีความพยายามที่จะออกท่าเยอะว่างั้นเถอะนะครับ ผู้คนที่แสร้งทำเป็นมั่นใจเนี่ยเขาจะพยายามแสดงออกว่าตัวเองสงบผ่อนคลายนะครับยกตัวอย่างเช่น เจ้าหน้าที่ FBI รู้ดีว่าผู้ต้องสงสัยอาจจะหาวนะครับ เหมือนกับว่าเขาผ่อนคลายแม้กระทั่งเบื่อหน่ายถ้าคนนั้นกำลังนั่งอยู่เนี่ยพวกเขาอาจจะนั่งพิงตัวหรือว่ายืดตัวขยายอาณาเขตของตัวเองแสดงความรู้สึกสบายๆนะครับหรือผู้ต้องสงสัยอาจจะง่วนอยู่การจับกางเกงนะครับดึงผ้าจากกางเกงพยายามแสดงให้เห็นว่าเขากำลังหมกมุ่นอยู่กับเรื่องไร้สาระและชัดเจนว่าเขาไม่กังวลกับข้อกล่าวหานี่คือวิธีการแสดง จำไว้ว่าคนที่ใช้กลลวงมักจะแสดงออกมากไปเสมอถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณรู้สึกว่าถ้ามันเริ่มเยอะนะฮะอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณกำลังสนทนาคนที่พยายามใช้กลลวงคุณอยู่นะครับข้อที่สามเนี่ยคือ เข้าใจคนผ่านเรื่องเล่าส่วนตัวนะฮะจริงๆต้องบอกว่า เรื่องที่เวลาเราไปพูดให้ใครฟังเนี่ยนะครับแล้วทำให้มันมีอิทธิพลกับผู้ฟังมากที่สุดในเชิงที่ว่าเขารู้สึกประทับใจหรือว่าจำได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับมักจะเป็นเรื่องเล่าที่มีความเป็นส่วนตัวทั้งสิ้นลองสังเกตดูนะครับเวลาคุณไปฟัง เอา TED Talk ก็ได้นะครับ TED Talk เนี่ยเวลาเรื่องไหนที่เรารู้สึกว่ามัน มันสนุกแบบเป็นที่ตราตรึงใจเนี่ยนะฮะมันมักจะมีเรื่องส่วนตัวของผู้พูดเนี่ยอยู่ในนั้นด้วยเสมอ นะครับแล้วมุกตลกที่เขาเล่นกับเรื่องส่วนตัวของเขาเนี่ยนะฮะมันจะเป็นมุกตลกที่ค่อนข้างจริงใจอ่ะคือมันจะมันจะขำจริงแล้วเราจะออกมาจากการฟังเรื่องนั้นนะด้วยความรู้สึกที่ดี นะฮะจริงๆทุกคนมีเรื่องเล่าเป็นของตัวเองนะครับเรื่องเล่าที่ทุกคนบอกตัวเองว่าเราเป็นใครนะครับโลกโลกที่เราเห็นเป็นยังไงนะครับและทำไมสิ่งต่างๆจึงเป็นแบบนั้นซึ่งเรื่องเล่านี้มีอิทธิพลมากนะครับ ต่อการมองโลกและการตีความสิ่งรอบตัวของเราลองนึกถึงเรื่องชายคนหนึ่งที่ตื่นมาวันหนึ่งแล้วคิดว่าตัวเองเป็นซอมบี้นะฮะไม่ว่าภรรยาหรือแม่ของพวกเขาจะพยายามอธิบายยังไงเขาก็ยืนยันว่าเขาเป็นซอมบี้ แต่เมื่อหมอพิสูจน์เห็นว่าเขายังมีเลือดไหลเวียนอยู่ซึ่งซอมบี้ไม่มี เขาก็ยังสรุปว่าอ๋อที่แท้ซอมบี้ก็มีเลือดนี่เองแทนที่จะยอมรับว่าตัวเองเป็นซอมบี้นะฮะ คืออันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ extreme มากๆแต่ว่าคนหลายคนที่ ที่กำลังคิดแล้วโดยมี bias บางอย่างหรือเชื่อบางอย่างมากๆเนี่ยนะครับหาวิธีการมายืนยันสิ่งที่ตัวเองเชื่อได้แบบสุดสุดทางจริง นะฮะ confirmation bias ต่อไปขั้นสุดเลยจริงๆเช่นถ้าคุณเชื่อว่าโลกแบนแล้วคุณเชื่อจริงๆว่าโลกแบนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวคุณจะเห็นเต็มเลยว่ามันมีหลักฐานสนับสนุนโลกแบนมากมายนี่คือสาเหตุว่าทำไมพวกมิจฉาชีพถึงหลอกเราได้เวลาที่เราถูกหลอก เพราะว่าเขาทำให้เราเชื่ออะไรบางอย่างได้หลังจากที่เราเชื่อแล้วนะฮะหลังจากนั้นน่ะเราอ่ะจะเป็นคนทำทุกอย่างด้วยตัวเองให้สอดคล้องกับความเชื่อนั้นซึ่งตรงกับที่มิจฉาชีพต้องการเวลาพูดเรื่องนี้ผมก็มักจะนึกถึงภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ชื่อว่า The Skeleton Key เป็นภาพยนตร์ที่อธิบายเรื่องนี้ได้ดีที่สุดเลยนะฮะ ว่าคือถ้าคนมันเชื่ออะไรแล้วนะนะฮะโอ้โหเราจะหาหลักฐานมาทุกอย่างที่เราเห็นมันจะสอดคล้องกับความเชื่อนั้นๆเราอ่ะมองโลกในแบบที่สอดคล้องกับความเชื่อของตัวเองแม้ว่ามันจะต้องบิดเบือนความจริงแค่ไหนก็ตามและยิ่งเรามีอีโก้สูงเราก็ยิ่งรู้สึกเปราะบางและต้องการควบคุมสิ่งรอบตัวมากขึ้นเท่านั้นมันแปลว่าอะไรแปลว่าเราก็จะตีความให้โลกทั้งหมดทั้งใบเนี่ย มันเข้ากับเรื่องเล่าของเรา แทนที่จะปรับมุมมองให้ตรงกับสิ่งที่โลกเป็นจริงๆทีนี้คำถามก็คือว่าถ้าเราจะเข้าใจเรื่องเล่าของคนอื่นเนี่ยเราจะเข้าใจได้ยังไงนะครับ วิธีการเข้าใจเรื่องเล่าของคนอื่นเนี่ยก็ลองสังเกตสิ่งเหล่านี้ดูนะครับหนึ่งเขามองตัวเองและโลกเป็นยังไงบ้าง นะเขาคิดว่าตัวเองและโลกเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างผมยกตัวอย่างนะครับมันจะมีคนที่ คิดว่าเขาเป็นคนอ่ะสูงส่งประมาณนี้นะฮะแล้วก็โลกที่เหลือ คนส่วนใหญ่เก่งสู้เขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีคนแบบนี้อยู่นะครับ สองอะไรที่ดึงดูดความสนใจของเขาและอะไรที่เขาพยายามหลีกเลี่ยง นะฮะสิ่งที่พยายามหลีกเลี่ยงเนี่ยน่าสนใจนะเพราะว่ามันจะบอกได้ว่าอันเนี้ยมันไม่ตรงกับชุดความคิดของเขาแม้ว่ามันเป็นความจริงก็ตามเขาพยายามเจอให้น้อยที่สุดนะครับ อันที่สามก็คือดูว่าเขาวิพากษ์วิจารณ์อะไรและปกป้องอะไร สิ่งที่คนคนนั้นให้ความสนใจ นะฮะบอกเราว่าทำไมเขาถึงสนใจและเผยให้เห็นว่าเขาเป็นคนแบบไหน เมื่อต้องการเข้าใจใครสักคนให้ถามตัวเองว่าทำไมเขาถึงต้องการมองเห็น สิ่งที่เขากำลังมองหาอยู่นะตอนนี้ การเข้าใจเรื่องเล่าส่วนตัวหรือว่า personal narrative ของคนอื่นเนี่ยไม่เพียงช่วยเราเข้าใจพฤติกรรมของเขามากขึ้น แต่ยังช่วยเห็นอคติและข้อจำกัดในมุมของตัวเราเองด้วยนะครับเมื่อเราตระหนักว่าทุกคนต่างมีเรื่องเล่าของตัวเอง เราก็จะเปิดใจแล้วก็รับฟังผู้อื่นมากขึ้นเพราะรู้ว่าทุกคนน่ะตีความโลกจากเรื่องเล่าของตัวเองทั้งสิ้นพอเราเข้าใจแบบนี้เราจะเปิดใจมากขึ้นแล้วก็นำไปสู่การสื่อสารและความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นด้วยนะครับข้อที่สี่คือกระจกส่องใจมุมมองต่อโลกสะท้อนตัวตนนะครับ Ralph Waldo Emerson เคยกล่าวไว้ว่าความคิดเห็นของเราที่มีต่อโลกคือการเปิดเผยตัวตนของเรา คำพูดนี้สะท้อนให้เห็นธรรมชาติของมนุษย์ได้อย่างลึกซึ้งเลยทีเดียว เราทุกคนมองโลกเหมือนกำลังส่องกระจกดูตัวเอง หากเรามองโลกนี้เต็มไปด้วยการคอร์รัปชันนั่นหมายความว่าลึกๆแล้วเนี่ยนะฮะเราอ่ะ ก็อาจจะ somehow มีมีเอี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับในทางกลับกันถ้าเรามองเห็นแต่คนทำงานสุจริต นะฮะ ก็แปลว่าเราก็มีแนวทางโน้มเอียงไปในแบบนั้นด้วยเหมือนกัน นี่คือสาเหตุที่นักต้มตุ๋นมักจะเป็นคนแรกๆที่กล่าวหาว่าผู้อื่นโกงการที่เราพูดถึงคนอื่นอย่างไรมักจะบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเรามากกว่าคนที่เราพูดถึงเสียอีก งานวิจัยพบว่าเมื่อเราขอใครสักคนประเมินบุคลิกคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานคนรู้จักหรือเพื่อนคำตอบของพวกเขาจะสะท้อนให้เห็นถึงบุคลิกภาพและสุขภาพจิตของตัวเองโดยตรง นะครับซึ่งเรื่องนี้ผมเห็นด้วยมากเพราะว่า เวลาเรา เห็นอะไรในคนอื่นโดยเฉพาะข้อเสียเนี่ยนะครับแท้จริงแล้วเนี่ยมันมักจะเป็น ปมที่เรามีอยู่ในใจของเราเองอาจจะเป็นปมวัยเด็กส่วนใหญ่เป็นปมวัยเด็ก สมมุตินะสมมุติเราบอกว่าเฮ้ยโหคนนั้นเป็นคนแบบคิดวนคิดซ้ำอะไรเงี้ยนะฮะ จริงๆเราก็อาจจะเป็นคนแบบนั้นเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเราพยายามปฏิเสธ แล้วเหตุผลที่มันเกิดที่เราเห็นที่เราเห็นว่าเขาเป็นคนคิดวนคิดซ้ำเพราะว่ามันสะท้อนอะไรบางอย่างในตัวเราไงคือเราถึงรู้ว่าอ๋ออาการแบบนี้มันคือการคิดวนคิดซ้ำแล้วถ้าลองย้อนกลับไปจริงๆไปดูปมจริงๆอ่ะมันเกิดขึ้นในวัยเด็กก็ได้เช่นตอนเด็กๆเราอาจจะถูกเลี้ยงมาในครอบครัวที่ต้องการความสมบูรณ์แบบพ่อแม่ให้ความรักกับเรามากเวลาเราได้คะแนนสอบดีๆเราก็เลยต้องพยายามทำอะไรให้มันดีมากที่สุดนะครับหรือว่าหลายคนเป็น perfectionist เป็นคนเป๊ะมากอะไรเงี้ยบางทีมันก็สะท้อนตัวเราเช่นแบบนั้นเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะถ้าเราเห็นรุนแรงความรุนแรงความเข้มข้นของการเห็นมากเท่าไหร่เนี่ยมันมีแนวโน้มว่ามันจะสะท้อนตัวเรามากขึ้นเท่านั้น คนที่มองคนอื่นในแง่ลบมักมีบุคลิกภาพเชิงลบหลายอย่างรวมถึงมีแนวโน้มจะเป็นโรคซึมเศร้าและมีความผิดปกติทางบุคลิกภาพเช่นโรคหลงตัวเองนะพฤติกรรมต่อต้านสังคมนะครับในทางกลับกันคนที่มองคนอื่นในแง่บวกมักเป็นคนมีความสุขมีจิตใจดีและมีความมั่นคงทางอารมณ์ ยิ่งคนเรามีสุขภาพจิตที่ไม่ดีเท่าไหร่เนี่ยพวกเขายิ่งมองโลกในแง่ร้ายเพื่อชดเชยความไม่มั่นคงของตัวเองมากขึ้นเท่านั้นดังนั้นวิธีที่คนคนหนึ่งปฏิบัติต่อคุณจึงสะท้อนถึงสุขภาพจิตของพวกเขาเองแบบบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเขามากกว่าตัวคุณเสียอีก ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็น ต้องบอกว่าเป็น ประสบการณ์ที่เอาไปใช้งานได้จริงๆนะครับ วิธีที่เราใช้ นั้นเนี่ยมันก็จะทำสิ่งหนึ่งคือต้องช่างสังเกตนะครับแล้วมันจะทำให้เราเข้าใจแล้วก็จริงๆมันจะช่วยให้เราเป็นคนที่น่ารักขึ้นด้วยนะนะฮะแล้วก็วิธีการเหล่านี้เนี่ยควรใช้อย่างรับผิดชอบนะครับเพราะท้ายที่สุดแล้วเป้าหมายคือการทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ควรใช้วิธีการเหล่านี้เพื่อไปเอาเปรียบคนอื่นไม่ว่าจะเป็นมุมแง่มุมไหนก็ตามนะครับขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.